สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันในการตัดต่อวิดีโอในโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่า iOS ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เมื่อทุกคนเปิดแอปพลิเคชัน YouCut ขึ้นมานะครับ ก็ให้กดที่เครื่องหมายบวก แล้วก็ให้ไปที่โฟลเดอร์ใหม่นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มไฟล์วิดีโอของเราเข้ามาทำการตัดต่อวิดีโอ เมื่อเราต้องการตัดต่อวิดีโอนะครับ ให้ไปกดที่ไฟล์วิดีโอ จากนั้นให้กด Stop ไปที่ Split นะครับ ไฟล์วิดีโอของเราก็จะถูกแบ่งแยกออกเป็น สอง ไฟล์ ในขณะที่ไฟล์วิดีโอของเรานะครับ แบ่งแยกออกเป็น สอง ไฟล์แล้ว มันก็จะมีตัวเชื่อมตรงกลางที่อยู่ตรงกลางนะครับ เราสามารถแต่งเติมใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ได้ตามความต้องการเลย ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกนะครับ หลากหลาย อย่างเช่นตัวนี้ผมก็จะกดเครื่องหมายเอฟเฟกต์ลองดูสักหนึ่งตัวนะครับ นอกจากเอฟเฟกต์แล้วเรายังสามารถเติมเสียงเพลงให้กับคลิปวิดีโอของเราได้ด้วยให้ไปที่เพลง จากนั้นไปเพลงที่ของฉันนะครับ แยกเป็นแยกเสียงนะครับ อันนี้ก็คือคลิปวิดีโอที่มีเสียงเพลงนะครับ จากนั้นแอปพลิเคชันก็จะแยกให้ออกมาเป็นไฟล์เอ็ม
มีสิทธิ์ไหมที่ยังคิดถึง
พีสาม นะครับเรามาลองฟังดูนะ
มีสิทธิ์ไหมที่ยังรักเธอ มีสิทธิ์ไหมแม้เธอจะอยู่กับเขา
อ่ะเราก็จะได้เสียงเพลงเพราะๆแบบนี้เลยนะครับ เสียงเพลงของเราสามารถเพิ่มอัตราการขึ้น และก็การจางลงของคลิปเพลงได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอของเราที่อยากจะให้ speed เร็วขึ้น เราก็เพิ่ม speed ของคลิปวิดีโอได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ในแอปพลิเคชัน YouCut นะครับ มีสติกเกอร์ให้เราเลือกหลากหลาย อย่างเช่นคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะเลือกผีเสื้อนะครับ ซึ่งผีเสื้อตัวนี้เราจะดึงให้ยาวหรือสั้นลงของคลิปวิดีโอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะไปเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์กันนะครับ ให้ไปที่ไฟล์ของฉันนะครับ ไปที่ผลกระทบนะครับ เราก็สามารถเลือกเสียงเอฟเฟกต์ได้ อย่างเช่นมาลองเล่นกันดูครับ
มีสิทธิ์ไหมที่ยังคิดถึง มีสิทธิ์ไหมที่ยังรักเธอ มีสิทธิ์ไหมแม้เธอจะอยู่กับเขา มีสิทธิ์ไหมที่ใจยังเหงา มีสิทธิ์ไหม
โอเค เราก็จะได้คลิปวิดีโอของเราประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลยนะครับ โดยที่ความละเอียดของการบันทึกเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาละเอียดมากน้อยแค่ไหน ก็ให้กดบันทึกได้เลย ทุกคนลองไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน YouCut มาลองฝึกทำดูนะครับ หากติดขัดประการใดสามารถสอบถามมาได้เลยครับ